ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ข่าววันศุกร์ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเรื่องของการผิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงมันเพิ่งปรากฏเป็นกฎหมายเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมานี้เองเป็นกฎหมายลูกรองจากรัฐธรรมนูญนะครับคุณผู้ชมครับคือมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทั้งองค์กรอิสระแล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกตำแหน่งเป็นเรื่องต้นเรื่องมาจากที่ปปช.ทำเรื่องนี้ให้ปรากฏขึ้นคือชี้มูลความผิดกรณีที่คุณปารีณาไกรคุปต์นะฮะสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไปครอบครองที่ดิน ของรัฐ
พื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลบางบัวอำเภอจอมบึง
700 กับอีก 11ไร่
จังหวัดราชบุรี
ซึ่งการครอบครองนี้ยาวนานมากครอบครองตั้งแต่ประมาณสัก
เรื่องนี้มีผู้กล่าวหามานะครับ
ปี 2545 2546 แล้วก็ใช้ในเชิงปศุสัตว์
เมื่อมีการกล่าวหาเข้ามาว่าการครอบครอง อสังหาริมทรัพย์นะครับในหมู่ที่ 6 ตำบลบางบัว
แต่หลังจากนั้นมีการใช้ที่ดินและครอบครองที่ดิน
อันเป็นที่ดินของรัฐโดยมิชอบ
ผิดวัตถุประสงค์ของที่ดินนั้นเพราะที่ดินนั้น
เราก็ได้มีการตรวจสอบประกอบกับ การยื่นบัญชี
ไม่ใช่ที่ดินของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ปศุสัตว์เขาสวนฟาร์มอยู่นี้เขาใช้เก็บมูลสัตว์เลี้ยงโค
แล้วเป็นที่ดินที่กฎหมายกำหนดกรอบไว้ว่า ทำประโยชน์อะไรได้บ้างมันไม่เหมือนโฉนดครุฑแดง ที่เราถือกันอยู่เป็นโฉนดบ้านของเรานะฮะมันไม่ใช่หนังสือกรรมสิทธิ์ครอบครองห้องชุดแบบที่เราถือกันอยู่ไอ้แบบนั้นคุณจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณแต่อันนี้มันมีวัตถุประสงค์ของมันอยู่ถ้าผิดวัตถุประสงค์ก็แน่นอนว่ามีความผิดตามกฎหมายด้วยแต่เอาล่ะผมไม่ย้อนให้ฟังนะฮะเรื่องคุณปารีณาก็ว่ากันไป แต่ถ้าคุณปารีณาผิดปั๊บจะเป็นนักการเมืองรายแรก นะเป็นการเปิดบริสุทธิ์กฎหมายฉบับนี้เลยฮะผมบอกแบบนี้นะฮะ มาตรฐานทางจริยธรรมของนักการเมือง ถามว่ามันมีอะไรบ้างมันยาวเหยียดเลยครับคุณผู้ชมครับ มาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี 2561 นั้นบัญญัติไว้ยาวเป็นแถบ แต่ผมจะตัดมาบางประเด็นที่ให้คุณผู้ชมนั้นพอเข้าใจว่าการเป็นนักการเมืองหรือว่าการดำรงตำแหน่ง กรรมการขององค์กรอิสระที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้กกต.ปปช.อะไรก็ตามนะฮะ ต้องเป็นแบบนี้ ถือผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่นหรือมีพฤติการที่ไปรู้เห็นหรือว่าไปยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบไอ้พวกที่ชอบแอบอ้างว่าฉันเป็นเด็กคนนั้นเด็กคนน้นเด็กคนนี้หรือผู้ใหญ่สั่งมาไอ้นี่ผิดจริยธรรมทางการเมืองแล้วผมพูดครอบคลุมเวลาผมพูดเล่าให้ฟังคุณผู้ชมนึกไปถึงกรณีทางการเมืองอื่นๆด้วยนะครับว่ามันมีอะไรที่ครอบคลุมไปถึงบ้างไปกันต่อฮะ ต้องไม่ขอ ต้องไม่เรียกไม่รับหรือว่าจะยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดในประการที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ไม่รับของขวัญของกำนันทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเว้นแต่การรับให้โดยธรรมจรรยาและการรับที่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายบอกว่าให้รับได้ถึงรับดูคุ้นๆไหมฮะไปต่อครับ จริยธรรมร้ายแรง ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับส่วนรวมไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ตรงหลายอันเลย มีอีกคุณผู้ชมครับอันนี้สำคัญจริงๆคุณอ่านไปพร้อมกับผมนะฮะ ไม่ปล่อยปละละเลยหรือยินยอมให้บุคคลใดในครอบครัว หรือบุคคลที่อยู่ในกำกับดูแลหรือความรับผิดชอบของตนเรียกรับหรือยอมที่จะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากคู่กรณีหรือจากบุคคลอื่นใดในประการที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตนโอ้โห มันไม่ใช่คุณปารีณาคนเดียวแล้วล่ะ ถ้าพิจารณาดูให้ดีๆคุณผู้ชมครับ กรณีนี้เป็นกรณีถามว่าใหญ่ไหมใหญ่นะ เป็นกรณีที่ถ้าปปช.ชี้มูลปั๊บพาร์ทชั้นเลยครับไม่ต้องผ่านอัยการสูงสุดอีกแล้วจากปปช.ปุ๊บขึ้นศาลเลยทันทีแล้วเป็นศาลใหญ่ฮะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแหมฟังแล้วขนลุก คุณผู้ชมฮะ ถ้าถูกตัดสิทธิ์ จะถูกเพิกถอนสิทธิ์ด้วยแล้วการถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนำมาซึ่ง การหมดสิทธิ์เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะระดับใดก็ตามอีกเลยตลอดชีวิตทั้งนี้เป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้วันนี้เรามาเตือนกันครับเพราะแว่วๆว่าปปช.มีข้อมูลอยู่ในมือไม่ใช่คุณปารีณาคนเดียวจะเป็นใคร ที่จะเป็นรายต่อไป จับตามองให้ดีๆส่วนคุณปารีณาไปดูกันต่อในชั้นศาลว่าศาลท่านจะว่าอย่างไรครับ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ